ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ พัดลม DC 24 แล้วก็ 12 โวลต์หน้ากว้างใบพัดอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็การต่อของผมคือต่อตรงกับแผงโซล่าเซลล์เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการต่อแล้วก็วิธีการใช้งานของผมนะครับ ก็ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ บริเวณพื้นบ้าน ที่ห้องโถงตรงนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมีผ้ามาส่งแล้วก็มีกิจกรรมพับผ้ารับจ้างนะครับ ก็เป็นเสื้อทำงานเสื้อขยันนะครับ ก็ที่หมู่บ้านเขามี ทำเป็น โครงการของหมู่บ้านครับทำขายส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ เกิดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับพามาดูพัดลมก่อนนะครับ พัดลมเป็น DC 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น label ที่ท้ายตัวพัดลมนะครับ 24 โวลต์ แล้วก็ ใบพัดอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ก็ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อแล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ก็เปิดใช้งานตั้งแต่เช้านะครับ มาดูวิธีการต่อของผมนะครับ ก็พัดลมเป็น DC อยู่แล้วนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วบวกก็เป็นมีสัญลักษณ์สายสีขาวนะครับ ส่วนขั้วลบก็เป็นสายสีดำนะครับ ก็มาต่อผ่าน terminal นะครับ เพื่อเชื่อมต่อหรือขยายการใช้งานของพัดลมที่จุดนี้นะครับ แล้วก็สายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ผมก็ต่อผ่านเจ้าตัว Motor Speed Control ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อทำการปรับรอบแล้วก็ปรับแรงดันไฟให้เหมาะสมกับพัดลมนะเพราะว่าไฟจากแผงมาจะมาประมาณ 32 โวลต์ครับ ส่วนพัดลมเราเป็น 24 นะครับ แล้วก็ปรับรอบให้เหมาะสมกับ กำลังไฟหรือการทำงานของมอเตอร์เรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับรอบให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ปรับรอบเบานะครับ นี่จะได้ยินเสียงว่าพัดลมมันเบารอบลงนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับ เบารอบนะครับ ถึงกับปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ รอบต่ำปิดไปเลยนะครับ ก็พยายามเร่งรอบนะครับ เร่งรอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมขยับเร่งรอบขึ้นนะครับ นี่ครับขอซูมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถัดจากตัว Motor Speed Control นะที่ต่อคั่นไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวเบรกเกอร์เลยนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็รับไฟจากแผงมา ผ่านเบรกเกอร์อีกทีนึงนะครับ เพื่อทำการตัดหรือเอาไฟลงในขณะที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ เจ้าตัวพัดลมเองก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดก็มี 4 ตัวก็มีทั้งหมด 4 สวิตช์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่ใช้แล้วก็เลือกที่จะปิดแล้วก็เปิดใช้งานเป็นตัวตัวได้นะครับ สายไฟนะครับ สายไฟเดิน ข้างบนมานะครับ ข้างบนข้างบนแล้วก็มีจุดเชื่อมเป็นปลั๊กอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ปลั๊กนะครับ ตรงจุดนี้นะครับพัดลมก็เป็น 24 โวลต์ทั้ง 4 ตัวนะครับที่ติดไว้นะครับรอบเสาเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า กิจกรรมที่ทำงานพับผ้าอยู่ตรงนี้ก็ ทำเต็มบริเวณเลยนะครับ ก็เอามาติดไว้ตรงนี้นะครับ จุดเชื่อม ของปลั๊กโซล่าเซลล์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับมีสองจุดนะครับ เพราะว่าอีกจุดหนึ่งผมต่อเป็นพัดลม 12 โวลต์เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เจ้าตัว ชุดพัดลม 4 ตัวตะกี้นะครับ เป็นปลั๊กสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมจะวัด เรื่องของ ปริมาณกระแสที่เจ้าตัวพัดลมมัน กินหรือใช้งานนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ ตอนนี้พัดลมกินกระแสอยู่ที่ 2.3 2.32 2.33 วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดพัดลม 4 ตัวที่ติดที่เสาตะกี้นะครับ วิธีการต่อนะครับของผมก็ใช้ สัญลักษณ์ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ก็คือใช้ผ้าผูกแล้วก็ หรือ cable tie ผูกเส้นนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเวลาเสียบให้เอาลงนะครับ เพราะว่าเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสลับขั้วมันก็จะกลายเป็น จ่ายไฟสลับขั้วก็พัดลมอาจจะเสียหรืออาจจะไม่ทำงานได้นะครับ นี่ก็เป็นทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ไว้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวสีขาวนะครับ สายไฟเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ร้อยข้ามไปตรงนี้ยกสูงนะครับ เพื่อ หลบหรือให้พื้นที่การทำงานนะครับ แล้วก็ไปที่เสาตรงจุดนั้นนะครับ ตรงจุดนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัวนี้เป็น DC นะครับ 12 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ 24 นะครับ ให้ดูที่ท้ายตูดพัดลม นี่นะครับเป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็วิธีการต่อก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือต่อผ่านเจ้าตัว Motor Speed Control นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อ ปรับรอบนะเพราะว่าตัวนี้เป็น 12 นะครับพัดลมเป็น 12 แผง โซล่าเซลล์มันเป็น 32 หรือ 24 โวลต์นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ปรับรอบเพื่อให้ พัดลมมันไม่ ได้รับแรงดันไฟที่สูงเกินไป อาจจะทำให้ร้อนแล้วก็เสียนะครับ สายไฟ ที่เดินมานะครับ ก็แผงนะครับ แผงจะอยู่ตรงจุดนู้นนะครับ จุดนู้นนะครับ เป็นแผ่นมือสองที่ผมซื้อมาจากอุดรเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับยิ่งไปซื้อมาแผ่นละ600นะครับ 2 แผ่น2 แผ่น 230 วัตต์ต่อขนานแล้วก็เดินสายมานะครับ ก็ระยะห่างน่าจะประมาณ 30-40 เมตรนะครับ สายที่เดินมาก็เป็นสาย VAF สายแข็งนะเพื่อประหยัดนะครับ แล้วก็เป็นสาย ขนาด 1.5 นะครับ VAF 2คูณ1.5 นะครับ เดินมาลงที่จุดกระจายตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ใช้ไฟ สายไฟในบ้านต่อขยายไปหา พัดลมอีกทีหนึ่งตรงจุดนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ ในช่วงกลางวันหรือช่วงที่มีแสงแดดนะครับ พัดลมชุดนี้นะครับ กับโซล่าเซลล์ที่ยังไม่ใช้งานก็เอามา ใช้งาน ก็ซื้อพัดลมที่เป็น DC มาใช้งาน ก็น่าจะช่วยประหยัดค่าไฟได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็เอามาให้ดูให้ชมกันประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ